เข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับก็เรียกได้ว่ากลายเป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจไปในทันทีนะครับโดยเฉพาะทีมฟุตซอลทีมชาติไทยของเราที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมลงสนามสองนัดชนะสองเกมรวดเกมนัดล่าสุดเนี่ยถล่มยับคูเวตไปถึงหกประตูต่อหนึ่งส่งผลให้สถานการณ์ณปัจจุบันเนี่ยตีตั๋วผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายฟุตซอลชิงแชมป์เอเชียสองพันยี่สิบหกไปเป็นที่เรียบร้อยนะ
พี่น้องบอลไทย
โดยเฉพาะอย่างยิ่งฟอร์มการเล่นของเจ้าเม็ดมูฮัมหมัดอุสมานมูซานะที่เรียกได้ว่ายิงประตูแบบถล่มทลายในเกมที่ถล่มชนะคูเวตไปหกประตูต่อหนึ่งเนี่ยเจ้าเม็ดยิงไปถึงสี่ลูกนะครับเรียกว่ากำลังฮอตมากๆเลยทีเดียวแต่ล่าสุดต้องรายงานกันแบบนี้ครับว่าโต๊ะเล็กไทยของเราล้านแตกแล้วนะครับหลังรายงานล่าสุดจากสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับคุณมาดามแป้งคุณนวลพรรณล่ำซำครับในฐานะนายกสมาคมได้มีการเติมเต็มขวัญและกำลังใจให้กับทีมฟุตซอลไทยด้วยการจัดโบนัสแบบเต็มๆหนึ่งล้านบาทหลังเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายนะครับโดยครั้งนี้เนี่ยทางด้านของคุณมาดามแป้งมีการวิดีโอคอลหาแข้งฟุตซอลไทยรวมไปถึงทีมงานสตาฟโค้ชทุกคน แล้วก็ออกมาบอกอย่างชัดเจนว่า อยากให้ทุกคนนะครับสู้อย่างเต็มที่แล้วก็เหมือนที่ประกาศเอาไว้กับการให้โบนัสหนึ่งล้านบาทหากเข้าสู่รอบต่อไปได้สำเร็จนะครับอย่างไรก็ดีนะครับฟุตซอลไทยของเรายังไม่หมดภารกิจนะครับเพราะเราเป็นรองแชมป์ในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา และแน่นอนเกมนัดสุดท้ายจะต้องเจอกับเวียดนามซึ่งหลังจบเกมนัดที่สองเนี่ยคนที่ออกมาเปิดใจ และก็พูดถึงทีมชาติไทยได้ชัดเจนที่สุดก็คือโค้ชหมีรักพลสายเนตรงามนะครับแกบอกว่าแมตช์แรกเนี่ยเหมือนเป็นการปรับตัวกับสภาพสนามรวมถึงลูกฟุตฟอลที่ใช้ทำการแข่งขันในครั้งนี้ โค้ชหมีบอกเกมหน้าเป็นศึกศักดิ์ศรีเลยแต่เราต้องเล่นเต็มที่ rotation ให้ทุกคนได้ลงการเป็นอันดับหนึ่งอันดับสองพอไขว้ไปเจออีกสายทุกทีมก็หนักแต่ยืนยันว่าเราต้องทำเต็มที่ด้วยศักดิ์ศรีของเรานั่นเองนะครับตอนนี้เนี่ยประเด็นเรื่องของทีมฟุตซอลทีมชาติไทย แล้วก็ทีมตัวแทนจากย่านอาเซียนกำลังกลายเป็นที่พูดถึงเป็นวงกว้างไปในทันทีนะครับเพราะว่าหลังจากที่ผ่านการแข่งขันไปเพียงแค่สองเกมเท่านั้นเนี่ย ดันมีการยืนยันการันตีนะครับว่าทีมชาติจากย่านอาเซียนสามารถเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายตอนนี้แบบเรียลไทม์สามทีมแล้วนะครับแน่นอนการันตีหนึ่งทีมก็คือทีมชาติไทยของเราครับอีกหนึ่งทีมก็คือทีมชาติเวียดนามทีมร่วมสาย บี ของไทยที่ก็ชนะสองนัดเหมือนกันนะครับมีหกแต้มการันตีเข้ารอบแปดทีมด้วยกันทั้งคู่และสดสดร้อนร้อนก็คือเจ้าภาพการแข่งขันอย่างอินโดนีเซียครับที่ผลงานยังร้อนแรงนะ เกมแรกถล่มเกาหลี ห้าศูนย์ เกมนัดล่าสุดก็ยังถล่มชนะคีร์กิสถาน สามต่อห้า อินโดนีเซียแข็งแกร่งและพัฒนาขึ้นมามาก ตอนนี้การันตี สาม ทีมจากอาเซียนผ่านเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้าย ฟุตซอลชิงแชมป์เอเชียนะ ที่น่าสนใจต้องมาจับตาดูมาเลเซียนะครับคุณผู้ชมมาเลเซีย ลงสนามนัดแรกแพ้อิหร่านเจองานหนักจริง แต่ว่าเดี๋ยวมาเลเซียจะเจอกับอัฟกานิสถานในวันที่ สามสิบ มกราคมนี้กับ การตัดสินอนาคตว่าจะได้เข้ารอบหรือไม่ แต่ถ้าจับตามองกันดีๆเนี่ยต้องบอกเลยครับ เหมือนที่โค้ชหมีบอกเป๊ะๆในรอบแปดเจองานไหนก็หนักนะครับ เจอเจ้าภาพอินโดนีเซียเรารู้มาแล้ว ตั้งแต่ซีเกมที่ผ่านมาว่าเขาไม่ธรรมดา เช่นเช่นเดียวกับอิรักก็หนักเช่นกัน แต่ไทยเราอ่ะศักดิ์ศรีเรื่องของฟุตซอลก็เป็นเบอร์หนึ่งอาเซียนนะครับ แล้วก็เป็นทีมระดับโลกนะครับ ท็อป สิบเอ็ด ของโลก ดังนั้นมาดูกันแบบยาวๆว่าศึกครั้งนี้จะเป็นอย่างไรใครติดตามทีมฟุตซอลไทยของเราอยู่นะครับ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยหน่อยนะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะ เรียกว่าผลงานน่าประทับใจ สอง เกมล้านแตกแล้ว แต่ว่าภารกิจยังไม่จบมาดูกันแบบยาวๆ จากประเด็นเรื่องของฟุตซอลไทยครับคุณผู้ชม ขยับมาดูหนึ่งข่าวใหญ่เป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับวงการฟุตบอลทีมชาติไทยนะ หลังจากที่สหพันธ์ประวัติศาสตร์และสถิติฟุตบอลนานาชาติ หรือ ไอ เอฟ เอฟ เอส เอส นะครับ จัดอันดับ ลีกฟุตบอลประจำปี สองพันยี่สิบห้า ออกมาอย่างเป็นทางการ ผลปรากฏว่าฟุตบอลไทยของเรานะครับ ขยับมาอยู่อันดับที่ สี่สิบเจ็ด ของโลก และเป็นอันดับที่ ห้า ของเอเชียไปเป็นที่เรียบร้อยครับ โดยฟุตบอลไทยลีกถูกประเมินคะแนนอยู่ที่ สามร้อยหกสิบเอ็ดจุดห้า คะแนน โดยเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย ไทยอยู่อันดับ ห้าสิบห้า ของโลก ก่อนที่ในปีล่าสุดเนี่ย จะขยับมาอยู่อันดับ สี่สิบเจ็ด ของโลกนะครับ ส่วนในระดับเอเชียครับ ไทยลีกเป็นรองแค่ลีกซาอุดิอาระเบีย ลีกญี่ปุ่นหรือเจลีก แล้วก็ยังมีเคลีกนะครับ รวมไปถึงลีก ยู เอ อี เท่านั้นนะครับ ฟุตบอลไทยลีกที่ผ่านมาเนี่ยมีอัตราการเติบโตอย่างต่อเนื่อง และก็รั้งอันดับ สาม ของเอเชียตะวันออกจากค่าสัมประสิทธิ์ไทยลีก โดยสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือ เอ เอฟ ซี และได้สิทธิ์ในการส่งทีมเข้าร่วมแข่งขันฟุตบอลรายการสำคัญอย่าง เอ เอฟ ซี Champions League ฤดูกาล สองพันยี่สิบหก ถึง สองพันยี่สิบเจ็ด ด้วยจำนวนโควต้า สอง ทีมการันตีรอบ league stage หนึ่ง ทีมรอบเพลย์ออฟ และ หนึ่ง ทีมในการแข่งขัน เอ เอฟ ซี Champions League Elite ทู นั่นเอง ตัวเลขนี้นะครับ ยืนยันถึงคุณภาพของไทยลีกนะปัจจุบันนะครับ ว่าเป็นลีกระดับสูงของเอเชียของแท้นะ แล้วก็จะมีประโยชน์อย่างมากในอนาคตในการเสริมผู้เล่นต่างชาติดีกรีที่ยกระดับมากยิ่งขึ้นซึ่งก็จะเป็นผลดีกับนักเตะไทยของเรานะครับที่จะได้เล่นกับนักเตะเก่งๆแล้วก็จะได้พัฒนามากยิ่งขึ้นนะครับแม้ว่าณปัจจุบันเนี่ยจะมีคำวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับกรณีโควต้าของไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบหก ถึง สองพันยี่สิบเจ็ด ที่จะมีการขยับให้สามารถลงทะเบียนนักเตะต่างชาติได้สิบคนแล้วก็ส่งลงสนามได้เจ็ดคนโดยมีการยกเลิกโควต้าอาเซียนออกไปแล้วเนี่ยแต่สิ่งนี้ถือว่าน่าสนใจเพราะว่าก็มีการพูดกันเยอะมากบิ๊กแชมป์ทำไมไทยลีกเนี่ย เป็นลีกอันดับห้าของเอเชียเลยนะแล้วก็เป็นลีกอันดับสี่สิบเจ็ดของโลกแต่ทำไมทีมชาติไทยผลงานยังไม่เป็นที่ประจักษ์นะครับคือต้องบอกแบบนี้ การมองทีมชาติไทยนะปัจจุบันเอาสำหรับมุมผมนะต้องแยกเป็น layer ก่อน layer หมายถึง พื้นฐานของการแข่งขัน layer แรกเนี่ยก็คือ layer ของฝั่งอาเซียนนะครับฟุตบอลในย่านอาเซียนเนี่ยโอ้โหแข่งขันกันแบบ สองปีเจอทีทุกรุ่นทุกอายุนะครับฟุตบอลย่านอาเซียนก็คือการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนนะซีเกมนะครับหรือแต่ละรุ่นเนี่ยเนี่ยเขาเรียกว่าฟุตบอลย่านอาเซียน layer ที่สองคือ layer ของการแข่งขันฟุตบอลระดับเอเชียนะครับซึ่งจะอ้างอิง ในเรื่องของ ranking ฟีฟ่าที่จะสูงกว่าอ่า layer อาเซียนนะครับอาเซียนก็มีนะแต่ว่า ranking ไม่ได้เต็มเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในช่วง FIFA Day นะครับแต่ว่า ranking ในเอเชียเนี่ยโปรแกรมไม่เยอะแต่ว่าแต่ละเกมถือว่าได้น้ำได้เนื้อคือผมแบ่งแยกว่า FIFA Day เนี่ยมันอยู่ในโซน layer เอเชียแล้วกันเพราะว่า ranking มันเต็มเนาะแล้วก็ยังมีทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆอย่างชิงแชมป์เอเชียในทุกรุ่นทุกอายุและโดยเฉพาะชุดใหญ่ของเรา ดังนั้นเนี่ยให้มองแยกแบบนี้ว่าในย่านอาเซียนเนี่ยช่วงหลังโดยเฉพาะช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยเราอกหักเยอะมากแต่ถามว่ากระทบไหมเกี่ยวกับแง่ของ ranking หรืออะไรต่างๆมันไม่ได้กระทบเยอะแต่มันมีผลเรื่องของสภาพจิตใจฟุตบอล layer อาเซียนเนี่ยมันเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีซึ่งแน่นอนคู่แข่งในภูมิภาคของเราก็คงหนีไม่พ้นเวียดนามอินโดแล้วก็มาเลเซียที่เป็นคู่แข่งสำคัญณปัจจุบันเนี่ยในช่วงหลายปีที่ผ่านมาไทยเราพยายามลดบทบาทนะครับในย่านอาเซียนแม้ว่าสมาคมเองก็จะพยายามทวงความยิ่งใหญ่ในอาเซียนก็ตามแต่จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าด้วยความที่ไทยลีกเองนะครับรวมไปถึงสโมสรฟุตบอลลีกอาชีพเนี่ยเห็นความสำคัญอย่างชัดเจนว่าการทุ่มสรรพกำลังอย่างเต็มที่ในย่านอาเซียนเนี่ยมันได้อะไรไม่มากเท่าไหร่เพราะว่าในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมาเราก็พยายามแสดงความยิ่งใหญ่ในย่านอาเซียนเหมือนที่เวียดนามเป็นอย่างยุคนี้แต่มันไม่สามารถก้าวกระโดดไปสู่ในระดับสูงได้ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นภาพ contrast ที่เกิดขึ้นระหว่างแฟนบอลกับไทยลีกไม่เข้าใจกันว่าเอ๊ะทำไมต้องไม่ไม่แบ่งตัวมาช่วง FIFA Day ไม่ใช่ FIFA Day ไม่ปล่อยตัว ก็เพื่อที่จะ ให้นะครับการแข่งขันในฟุตบอลด้านเอเชียเนี่ยมีพื้นที่มากยิ่งขึ้น ซึ่งมันก็ต้องมีคำถามมาเหมือนกันว่า เอ๊ะทำไม ยู ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชียล่าสุดเนี่ยสโมสรก็ไม่ได้ปล่อยตัวนะ คือก็ต้องบอกแบบนี้ว่าในเรื่องของ ยู ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชียมันก็ไม่ได้ตรงกับ FIFA Day แต่ว่าแน่นอนตามหลักถ้าคิดแบบมีการวางแผนแบบเป็นรูปธรรมเนี่ยนะครับการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียในครั้งล่าสุดที่ผ่านมามันไม่ได้มีโควต้าโอลิมปิกด้วย แล้วก็ผมมองว่าจริงๆอ่ะถ้าวางแผนดีๆใช้ ของการแข่งขัน ยู ยี่สิบสาม ปีในช่วงเนี้ย เป็นการดันกระดูกแบกกระดูกเหมือนที่ญี่ปุ่นเหมือนที่อุซเบกิสถานทำเนี่ยถ้าเราคิดแบบนั้นเนิ่นๆเนี่ยมันก็น่าจะเป็นอะไรที่ได้ผลดีอันนี้ผมบอกแบบนี้นะแต่ว่าหลักๆสำคัญมันอยู่ที่การแข่งขันระดับเอเชียแน่นอนคนก็ต้องถามมาเยอะนะครับเอ้ยบิ๊กแชมป์เราเอเชียเราเป็นยังไงเรามันก็ไม่เห็นมีอะไรปังเลย เล่ากันแบบนี้นะครับณปัจจุบัน ranking โลกนะครับไม่เกี่ยวกับไทยลีกนะไทยลีกเราอันดับสี่สิบเจ็ดของโลกอันดับที่ห้าของเอเชียอันนี้เข้าใจได้ว่ามันมีนักเตะต่างชาติผสมกับนักเตะไทยในในแต่ละสโมสรแต่ถ้าเป็นทีมชาติไทยแบบเพียวๆวันนี้เราเก้าสิบหกของโลกนะครับ และถ้าเป็นระดับเอเชียเราคือเบอร์สิบหกของเอเชียนะครับทีมในย่านอาเซียนณปัจจุบันนี้ ยังไม่มีใครใกล้เคียงทีมชาติไทยนะอ่าพอมาดู layer ในย่านเอเชียเนี่ยความจริงมันได้ปรากฏออกมาแล้วนะครับว่า ทีมชาติไทยของเรานะครับเบอร์หนึ่งอาเซียนเหมือนเดิมนะครับหมายความว่าสิ่งที่เราอาจจะอกหักผิดหวังในอาเซียนที่ผ่านมามันแทบจะไม่ได้มีผลกระทบต่อภาพรวมใหญ่เลยนะอันนี้อธิบายเห็นภาพชัดสำหรับหลายคนที่อาจกำลังปรับโหมดอยู่แต่ต้องบอกแบบนี้ว่าทุกอย่างมันต้องรันต่อไปนะครับแม้ว่าเราจะได้รับการยกระดับมากยิ่งขึ้นสำหรับไทยลีกแต่กับทีมชาติก็ยังข้ามเรือไม่พ้นทะเลเพราะว่าเราก็ยังมีรายการเอเชียนคัพ รอบคัดเลือกที่จะต้องตัดสินอนาคตว่าจะได้ไปแข่งชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายหรือไม่ถ้าไม่ได้ไปอันนี้กระทบหนักแน่นอนรวมไปถึงการจัดโปรแกรมในช่วง FIFA Day นะครับอาเซียนคัพก็เน้นหน่อยก็ได้เพราะว่ามันก็มี ranking FIFA เหมือนกันแต่อาจจะไม่เยอะแต่ก็มี ranking ให้ได้เก็บเหมือนกันอันนี้ก็ต้องจับตามองอันเนี้ยมันเป็นผลงานที่ต้องดูกันแบบยาวๆว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นอย่างไรซึ่งสำหรับมุมผมนะผมเองอ่ะก็ยังแอบขนลุกอยู่นะว่า ปีนี้ เราจะสะท้านได้ไหมทีมชาติไทยจะสะท้านเอเชียเหมือนที่เคยผ่านมาในยุในช่วงเวลาหนึ่งที่เราไปเล่นเอเชียนคัพรอบสุดท้ายแล้วเราแบบโหทำผลงานได้ดีอ่ะจนเป็นโมเมนตัมสำคัญที่เหวี่ยงทีมชาติไทยจากอยู่อันดับร้อยกว่าของโลกเนี่ย เข้ามาอยู่ในตำแหน่ง top ร้อยได้สำเร็จถ้าเราเหวี่ยงโมเมนตัมนี้ได้อีกรอบ มันจะเป็นอะไรที่น่าจับตามองมากๆเลยทีเดียวนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวของพี่น้องบอลไทยประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมที่ฟังมาถึงณจุดๆนี้ คิดเห็นยังไงคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะวันนี้เนี่ย ถ้าดูฟุตบอลอาชีพแล้วเราแบ่ง layer ได้เนี่ยเราจะเข้าใจโลกของฟุตบอลไทยมากยิ่งขึ้นแต่ถ้าแบ่ง layer ไม่ได้เนี่ยวันนี้มันจะคล้ายๆวงการฟุตบอลเวียดนามณปัจจุบันนะครับเวียดนามเนี่ยโอ้โหปังมากนะครับในอาเซียนซีเกมเหรียญทองที่ประเทศไทยไปแข่งขันเอเชีย ก็ จบอันดับที่สาม ยูยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชียแต่วันนี้สิ่งที่กระทบออกมาอย่างชัดเจนคือลีกอาชีพที่หยุดไปกว่าสามเดือนนะครับอย่างกงอันฮานอยภาพชัดนะครับเพราะว่าก็ยังมีโครงสร้างนักฟุตบอลทีมชาติเวียดนามแต่สำหรับนำดินเนี่ยยกไว้เป็นกรณีที่เข้าใจอย่างหนึ่งเพราะว่านำดินเนี่ยนะครับมีการเสริมแกร่งผู้เล่นต่างชาติมาแบบจำนวนมหาศาลและแน่นอนนะครับเหงียนซวนซอนคนก็ต้องพูดเยอะว่าโหเหงียนซวนซอนยังยิงอยู่เลยบิ๊กแชมป์ล่าสุดเนี่ยถล่มคู่ต่อสู้จากสิงคโปร์ไปยับเลยก็อย่าลืมว่าเหงียนซวนซอนก็เป็นบราซิลนะ <laughs> แต่ว่าเข้าใจให้ให้ให้นำดินหนึ่งทีมแล้วกันแต่อยากรู้เหมือนกันถ้านำดินเจอกับบุรีรัมย์มันจะออกมาเป็นยังไงนะก็มาดูกันแบบยาวๆแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับและนี่ก็คือเรื่องราวของพี่น้องบอลไทยประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้นะครับชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ